ครับ สวัสดีครับ บรรยากาศอยู่นานะครับ ต้นตะโกครับ ตะโก จะดำเหมือนตอตะโก มวยโง่บ่ครับ ต้นตะโก ต้นเดียวครับ อยู่นาผมเองนะครับ ต้นตะโก คุณจะดำเหมือนตอตะโกนะครับ นี่ต้นเดียว หมากผลมันไว้ถ้าย้อมแหนะครับ ลูกหลานเบิ่งไว้เด้อ ต้นตะโก อยู่นาพ่อตู้ดุลย์ อันนี้เป็นโพนนะครับ มีสิ่งที่เคารพนับถืออยู่นะครับ ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อครับเด้อ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ สาธุ